ชื่อเพลง Gone Gone Gone
อืม
ไม่ใช่ Go Gone Went
ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
แต่ Gone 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 คือไปแล้วไปเลยไปแล้วไม่กลับ
ไปไป ไปเลยค่ะ
ไป gone หายไปแล้ว
<laughs> เออ
gone แล้วก็ยืนยันอีกทีหนึ่งว่า gone จริงๆ
ก่อน
แล้วก็ gone confirm 1,000,000%โอเค there you go gone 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 โวเพลงนี้เนี่ยนะคะ ร้องโดย Phillips Phillips นะคะ
เออ
Philip คูณสองได้ไหม
เออฟิลิปหลังข้างหลังเติมเอสด้วย
โอเค ใช่โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
เออ
Philip Phillips
เออ
อ่าโอเค sorry I got that wrong. So Philip เนี่ยก็จะเป็นชื่อที่ก็มีอยู่
เยอะแล้ว
เยอะใช่ไหมคะ เป็นชื่อแรก
อืม
โอเคเป็นชื่อแรกแต่ว่าถ้าเป็น Phillips มี S ด้วยเนี่ยนะคะ มักจะเห็นในรูปแบบของนามสกุล
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพ่อแม่เขาก็เก๋นะคะ
เออ
ตั้งชื่อลูกฟิลิปแล้วนามสกุลฟิลิปส์
อืม
เหมือนลูกชายเพื่อน
ค่ะ
เกิดมาในตระกูลก็คือใครที่เกิดมาก็ต้องนามสกุลทอมสัน
อ่า
นะ เพราะว่าคุณพ่อนามสกุลคือทอมสัน
อ่า
แล้วก็มาตั้งชื่อลูกชายทอมัส
อ่า
ทอมัสทอมสันมันก็จะแบบมีความใกล้เคียงกัน
ใช่ใช่
ทอมัสทอมสันซึ่งเก๋ดีนะ
ใช
คนนี้เขาก็ชื่อเก๋ฟิลิปจริงๆแล้วชื่อฟิลิปลาดอนฟิลิปส์จูเนียร์
่ เออ ค่ะ
แปลว่า ครอบครัวนี้เขาชอบที่จะใช้ชื่อซ้ำๆชื่อเดิมๆนะคะ
อ่า
เพราะว่าพ่อเขาอาจจะชื่อฟิลิปเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เป็นฟิลิปซีเนียร์
อ่าใช่
นะคะเขาก็เลยนี่คือฟิลิปลาดอนฟิลิปส์ Jr. He's American, all right?
อืม
But let's come back to the song. Gone, gone, gone. When life leaves you high and dry. When life leaves you high and dry. เมื่อชีวิตเนี่ยนะคะ ทิ้ง ให้คุณแบบว่า ไม่เหลืออะไรแล้ว
อืม
To be high and dry. High ก็สูง dry แห้ง
อืม
ไม่มีอะไรเหลือแล้ว You're in a helpless situation. You have nothing left นะคะ แต่ขณะเดียวกัน high เนี่ย มักจะนึกถึง เรื่องของการเสพยา เสพยาแล้วมันรู้สึก
อืม
high เคลิ้ม
อืม
นี่นี่นะคะ So that's also to be high and dry หรือว่าถูกทอดทิ้งนะคะ So there you go. When your life leaves you feeling high and dry ไม่มีอะไรเหลือแล้ว หรือว่าถูกทอดทิ้งเนี่ย I'll be at your door tonight. ผมก็จะไปอยู่ที่ ประตูขึ้น หน้าประตูคุณ
อืม
ไป
เคาะประตูบ้านเหรอฮะ
Hello, can I come in, please?
อืม
If you need help, if you need help ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือ I'll shut down the city lights. ฉันก็จะแบบว่าปิดไฟในเมืองให้หมด
อืม
I'll lie, cheat, I'll beg and bribe. ฉันก็จะโกหก ฉันจะไปโกงคน ฉันก็จะแบบว่าไปขอทาน หรือว่าไปขอไปอ้อนวอน To beg ก็แปลว่าการขอทานก็ได้นะอย่างเช่นคำว่า
อืม
beggar B E G G A R a beggar is คนขอทานนั่นแหละ
ใช่
So beggars beg on the streets. แต่ beg เนี่ยก็คือก่อนอ้อนก็ได้ อย่างเช่น Benedict มาอ้อนมา
อืม
beg mommy for French fries. Okay, I'll beg and I'll bribe. Bribe นี่ก็แบบสินบนอะแบบ bribe ก็คือแบบว่ายัดเงินหรือว่าแบบว่าโอเค
อืม
ฉันอย่างนี้ฉันอย่างนั้นให้เธอก็ได้ แต่เธอต้องทำอย่างนี้นะ To make you well, to make you well ก็คือจะทำให้ได้หมดโกหกก็ได้โกงคนก็ได้แบบว่าอ้อนทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกดีอีกครั้ง
อืม
When enemies are at your door เมื่อมีศัตรูมาที่ประตูของคุณ I'll carry you away from war จะอุ้มคุณเนี่ยให้ไปห่างไกลจากสงคราม Enemies ศัตรูนะคะศัตรูสะกดด้วย S A T R U
อืม <laughs> ไม่น่าใช่ <laughs> เออ
กำลังงงอยู่2-3วิเหมือนกันนะ
สตันไปนิดนึงเอ๊ะอะไร
Enemies E N E M I E S enemies นะคะภาพยนตร์ Enemy at the Gate สิเป็นภาพยนตร์ที่แบบว่าระทึก
อืม
สนุกดี enemy โอเคนั่นก็คือศัตรูค่ะ If you need help, if you need help, your hope dangling by a thread or by a string ความหวังเนี่ยนะคะ มันห้อยอยู่กับบนเส้นได้ภาษาไทยนี่มีใช่ไหมมีสำนวนนี้
อืม ค่ะแขวนบนเส้นได้
อ๋อแขวนอยู่ไม่ใช่ห้อยนะแต่นี่คือแบบว่าห้อยอยู่โอเค
ใช่ค่ะ
so your hope dangling by a string เชือกนะคะ
อืม
เขาจะใช้คำว่าเชือก S T R I N G string แต่ว่าเชือกจริงๆ
อื ม
แล้วมันหนา string นี่ก็เป็นอะไรที่บางๆ เล็กๆ ก็ได้ I'll share in your suffering to make you well, to make you well. ฉันก็แบบว่าขอไปแบบว่าทุกข์ด้วยกับคุณ
อืม
I will share in your suffering. Suffer นี่ก็คือการแบบว่า ยากลำบากหรือว่าการตกระกำลำบากการที่อยู่ในสภาพที่แบบ
อืม
oh no ไม่ไหวแล้ว to suffer.
อืม
Give me reasons to believe that you would do the same for me. ช่วยให้เหตุผลให้ฉันเชื่อด้วยนะว่าคุณก็จะทำอย่างนั้นกับผมเหมือนกัน
อืม
And I would do it for you, for you. ผมก็จะทำนะทำเพื่อคุณนะ Baby, I'm not moving on. ผมก็จะยังไม่เดินต่อไป I'll love you long after you're gone. ก็คือถ้าคุณคิดจะเดินจากผมไป ผมก็จะยังรักคุณ
อืม
คุณจะไปนานแค่ไหน long after you're gone, I will still love you.
อืม
For you, for you, you will never sleep alone. คุณก็จะไม่มีวันเนี้ยนะคะ นอนคนเดียว
อืม
โอเค ก็คือจะอยู่เคียงข้างคุณ I'll love you long after you're gone and long after you're gone, gone, gone. โอเค ก็คือว่าคุณจากฉันไปนานไปไกล แต่ฉันก็จะยังรักคุณ
อืม
คุณจะอยู่ในใจ แม้ไปนานแล้ว When you fall like a statue เมื่อคุณร่วงหล่นมาตุบเหมือนแบบว่ารูปปั้นอะไรสักอย่างนะคะ
อืม
มันเผอิญหล่นลงมาแตกนะคะ I'm gonna be there to catch you ผมก็จะไปอยู่ตรงนั้นคอยรับคุณไว้นะคะ
อืม
Put you on your feet แล้วก็จับคุณมายืนอยู่บนลำแข้งตัวเอง And if your well is empty บ่อเก็บน้ำนะ well ไม่ใช่ how are you? I'm well, thank you นะคะ well นี้เนี่ยแปลว่าบ่อเก็บน้ำบ่อกักน้ำ well If your well is empty ถ้าบ่อเก็บน้ำมันไม่มีอะไรว่างเปล่า
อืมว้าว
Not a thing will prevent me ก็คือจะไม่มีอะไรเลยที่จะเป็นอุปสรรคหรือว่าจะหยุดฉันได้ในการไปช่วยเหลือคุณเนี่ยแหละ Tell me what you need. What do you need? บอกผมมาเลยว่าคุณต้องการอะไร What do you need? I surrender honestly. You've always done the same for me. I surrender honestly ก็คือฉันยอมจำนนแบบยอมทุกอย่างเลย
อืม
So I would do it for you, for you, baby. I'm not moving on. ที่รัก ฉันก็จะไม่ไปไหน จะไม่คือ
อืม
move on เนี่ยบางทีเนี่ยแบบ เฮ้ย จบจบไปแล้ว ไปต่อเถอะแบบ move on กับชีวิตของคุณลักษณะอย่างนี้นะคะคือดำเนินชีวิตต่อไปเถอะ
อืม
I'll love you long after you're gone. There we go. You're my backbone. You're my backbone. คุณเป็นกระดูกสันหลังของฉัน
อืม
You're my cornerstone. Cornerstone ก็คือจุดสำคัญ
อืม
มันมี milestone นะ ก็คือช่วงจังหวะในชีวิตที่คุณประสบความสำเร็จทำนู่นทำนี่หรือการรับปริญญาเป็น milestone นะ การที่คุณแต่งงานก็เป็น
อืม
milestone คุณมีลูกเป็น milestone อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ cornerstone ก็จะเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกมุมเข้ามุมที่มันนั่นแหละค่ะ โอเค You're my crutch when my legs stop moving. Crutch ก็คือไม้เท้าอะ
อืม
ไม้เท้าที่แบบว่าคนขาใส่เฝือกอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีสองข้างอะ
อืม ค่ะ
Those are crutches. Okay, crutches.
C H E S crutches ภาษาไทยคืออะไร ไม้เท้าเหรอ
ก็ใช้ไม้เท้าเลยอืม
เพราะไม้เท้ามันเป็น cane เพราะภาษาอังกฤษเนี่ย
อ่า
cane เนี่ยก็คือจะเป็นไม้เท้าที่มันเป็นลักษณะแบบ candy cane ใกล้จะคริสต์มาสเราก็จะเห็นนะคะที่มันจะเป็นเหมือนแบบว่าไปแขวนหรือว่าเป็นลูกอมลูกกวาดที่มันเป็นรูปในไม้เท้านั่นน่ะ
ใช่ อ่าอ่าอ่าอันนั้นค่ะ
อ่าฮะซึ่ง crutches หน้าตามันก็คนละแบบเลยนะ
ใช่ค่ะ
Okay, but that's it, okay? So you're my crutch when my legs stop moving. คุณจะมาคอย ค้ำจูงฉันเป็นไม้เท้าแบบนั้นไปตอน
ใช่ ใช่ ก็ใช้ไม้ค้ำไม้ค้ำยันอะไรเงี้ยอ่า
อ๋อไม้ค้ำยัน เออ โอเค ใช่เพราะไม้เท้ามันเป็นอีกลักษณะ โอเค
ใช่
ไม้ค้ำยันนั้นตอนที่ฉันแบบว่าขามันเดินไม่ได้มันขยับเขยื้อนไม่ได้
อ่า
You're my head start คุณ to have a head start ก็คือ เริ่มไปก่อนล่วงหน้าไปก่อน
อืม
คุณก็เป็นแบบว่าล่วงหน้าไปก่อนสำหรับฉัน You're my rugged heart คุณก็เป็นหัวใจ ของผม
อืม
Like a drum, baby, don't stop beating เหมือนกลอง เสียงกลองนะ อย่าหยุด เต้น อย่าหยุดเต้นอย่าจังหวะอย่าหยุด
อืม
My heart never stops beating หัวใจของฉันเนี่ยจะไม่หยุดเต้น
อืม
There you go, that song by Phillip Phillips. Who is he?
อืม
Still quite young. He's an American singer, songwriter, and musician who won the 11th season of American Idol. ก็เป็นพวก อันนี้ค่ะ ไอเวทีร้องเพลงอย่างเงี้ย มี The Voice อันนี้มาจากเวที American Idol นะคะ
อืม
แล้วก็ชนะมาตั้งแต่ปี 2012 แล้ว หลังจากที่เขาชนะได้รับตำแหน่ง number one เนี่ยนะคะ เขาก็ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า Home ออกมา แล้วก็ขายดิบขายดีมากเลยล่ะค่ะ
อืม
แล้วก็ปล่อยอัลบั้มออกมา The World from the Side of the Moon
อืม
มองโลกจากฝั่งข้างหนึ่งของพระจันทร์
อืมพระจันทร์
แล้วก็ออกมานะคะในเดือน November ก็คือเดือน 10 นะคะของปี
ค่ะ
2012 There you go มีถึงอัลบั้มที่ 3 เลยนะคะที่จะถูกปล่อยออกมาในเดือนหน้า
อืม อืม
Collateral that will be released January 19th 2018 อายุเด็กมาก
อ่า
27 He's from Georgia and he sings pop rock, folk rock. He can sing, he plays the guitar as well. And his name is Phillip Phillips. And he's okay looking, huh? He เป็นน้องคนสุดท้องนะ มีพี่สาวสองคน
อืม
LaDonna and Lacey. โอ้ชื่อเก๋ดิ Lacey LaDonna. Okay, there you go. Okay.
We good?
ค่ะ
Okay, that's going to wrap up then. Phillip Phillips.
เออวันนี้ไปแล้วค่ะ
คอยติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ